ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นแคนขึ้นหลักขึ้นหลักมังพรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น นี่ครับ รีวิวงานใหม่ๆนะครับลูกค้าสั่งมาเป็น หลักกำมะไนนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นหลักกำมะไน เป็นชุดคืนหลักไก่ป่าครับสามสิบเอ็ดหลัก หกร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับหกร้อยบาท นี่ครับ แบบมีล็อกนะครับ นี่ครับ ต่อไปเอ็นด้วย พี อี ถักแปดนะครับ ต่อไปเอ็นด้วย พี อี ถักแปดนะครับ เป็นห่วงเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับ อ่า ถ้าถ้านี้เป็นชุดบ่วงเดียวนะครับเนาะ เป็นเชือกนางถักนะครับเด้อ นี่ครับ เป็น เชือกนางถัก ลายกระดูกงูนะครับเนาะ ครับผม ท่านใดเห็นสนใจโทรกินการเข้ามาได้ครับเด้อ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับเด้อ ช่างบอลเมืองอุดรเนาะครับเนาะ ครับผมก็ฝากเลยเด้อครับเด้อ ถ้าเห็นคลิปผมก็รีบโทรสั่งกันเข้ามาแล้วครับ กันเองครับบ่ยาก เนาะครับเนาะ โจ้ก็มีเสียงรบกวนหน่อยเด้อครับเด้อ คนงานนำกันครับเขาเจ้า มีลูกน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นห่วงเบอร์ สิบหกเนาะครับเนาะ นี่ครับ กันเองเด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่ผมบ่รีวิวเขาเจ้าก็บ่เว้ากันเนาะ <laughs> โอ้ยผมก็เงิด เอ้าผมว่าได้ยินจั่งใดก็ค่อยโทรเข้ามา ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับเด้อ โทรเข้ามาสอบถามกันเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งงาน เฮ็ดแล้วก็ส่งมื้ออื่นนี่ครับ เฮ็ดแล้วสิส่งให้เลยครับ โทรศัพท์ผมก็อัดคลิปบ่ได้โดนนะครับเด้อ เพื่อคลิปสั้นคลิปยาวเนาะครับเนาะ ลำโพงก็มีขายเด้อครับเด้อ ลำโพงก็มีขาย สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคืนผีเสื้อ หนักนกอีหลุมนะครับ นี่ครับ เขาเจ้าตื่นไฟ เขาเจ้าดังไฟมันเสียงดังเนาะครับเนาะ นี่เป็นคลื่นผีเสื้อนะครับเด้อ ยี่สิบหลัก อันนี้ก็หกร้อยบาทครับ นี่ครับ สนใจทักมาครับ นี่ครับ เป็นห่วงเบอร์สิบหกกันครับ ดักไก่ดักนกเนาะครับเนาะ ช่างบอลใส่แบบแข็งๆไว้เลยครับ งาน อันนี้เป็นลักเคลือบทองเอ่อเคลือบทองแดงนะครับ ลักเคลือบทองแดงเลยครับ อันนี้ครับเพิ่นจะเอาชุดพร้อมต่อนะครับเนาะ นกอีหลุม หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับเด้อ รวมส่งครับนกอีหลุม นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่างบอลได้ด้วยครับเด้อ ครับผม มันมาครับ รายละเอียดงาน ก็มี เห็นตัดลัก ถักตัวนอนนะครับ ตัวนอนลังเก็บเดี๋ยว ถักลังเก็บแล้วก็ใส่นี่ครับนี่ครับ ก็ถักใส่ขึ้นผีเสื้อนะครับ นี่ครับ เอา ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกคนที่มาสั่งจองกับคืนช่างบอลนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเลยครับ ถ้ามันขาดมันหลุดจั่งใดช่างบอลก็ นำแก้นำเปลี่ยนให้เด้อครับเด้อโทรมาโลดครับ บ่ต้องเกรงใจครับ อันนี้ สามสิบเอ็ดหลักเด้อครับเด้อ หกร้อยบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ครับ กันเองครับมาบ่ได้มา ขายพี่น้องแพงหรอกครับกะกันเองครับ กะเป็นหลักกำมาได้ครับ ตอนนี้เฮ็ดเป็นสามสิบเอ็ดหลักให้เบิดทุกคนแล้วเด้อครับ กะ สามชุด หนึ่งพันสามร้อยบาทก็มีเด้อครับเด้อ สามชุด แต่ว่าเป็นสามสิบหลักเด้อครับเด้อ ครับผมสนใจโทรกิ่งกลางเข้ามาครับ